สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจก Wallet ฟรีนะคะ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแนะนำเพื่อน ใครอยากได้ Wallet ฟรี ขอความกรุณา ดูคลิปให้จบ ช่องทางการรับลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้ว เพียงเพียงแค่คุณแอดเพิ่มเพื่อนเข้าไป เดี๋ยวระบบจะบอกว่าคุณจะต้องทำยังไงบ้างก็ นะคะ ก็เพื่อประโยชน์ของเราเองก็ดูคลิปให้จบ การแจกเหมือนเดิมนะคะ แจกแบบแอดไลน์วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ สิบหก ในวันนี้คือคำว่า น้ำแดง โค้ดอั่งเปาคือคำว่าน้ำแดง เออ ประมาณนี้ก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะคะ ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ในการแจก Wallet แจกฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแนะนำเพื่อนนะคะ ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ